รถเจ็ดที่นั่งราคา สามแสน กว่าบาท ราคานี้กำลังน่าเล่นเลย มีรุ่นไหนบ้างวันนี้พาไปดูกันสวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ราคาถูกสำหรับวันนี้จะพามาดูนะครับ ก็เป็นรถอยู่ที่ประมาณราคา สามแสน กว่าบาท จนอาจจะถึงประมาณ สี่แสน หน่อยๆนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งปลายปี สองพันยี่สิบสาม มือสองนะฮะ มีรุ่นไหนน่าเล่นพามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะครับ มิตซูบิชิ ปาเจโร่ สปอร์ตนะครับรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เรียกกันว่าทางด้านของปาเจโร่ตัวแรกแล้วกันนะครับปาเจโร่ตัวแรกนี้นะครับจริงๆแล้วอายุอานามเขาก็ค่อนข้างจะเยอะแบบเยอะมากๆเหมือนกันนะถ้าเปรียบเทียบนะครับกับทางด้านปีเนี่ยถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆนะปีประมาณเดียวกันเนี่ยตกเหลือแสนกว่าบาททั้งนั้นนะครับแต่เผอิญว่ารถเจ็ดที่นั่งนะครับได้รับความนิยมสูงมากและเป็นที่ต้องการตลาดสูงมากนะครับปาเจโร่ก็เลยราคาที่ประมาณ สามแสน กว่าบาทเนี่ยยังถือว่าน่าเล่นอยู่นะครับแต่บางคันนะถ้าขี้ริ้วขี้เหร่เนี่ย สองแสน กว่าๆเริ่มจะเห็นแล้วนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมาก็คือ Avanza Toyota Avanza ปีประมาณ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก Avanza นะฮะรูปร่างหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับเป็นแบรนด์ Toyota ด้วยนะครับแต่ตัวปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก เนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยอาจจะเก่าลงไปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ Avanza เนี่ยเป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กนะครับใช้เครื่องไม่ใหญ่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวแบบว่าเออไม่ต้องบรรทุกคนแบบว่าตัวใหญ่ๆมากนะครับอาจจะมีแบบพ่อแม่ลูกนะครับมีเด็กอยู่ในบ้านหลายๆคนอะไรประมาณนี้ Avanza นี่ไปกันได้สบายๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะ Avanza เนี่ยจริงๆเขามีอยู่หลายตัวนะผมก็แนะนำว่าเล่นตัวใหม่กว่านี้สักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวใหม่เนี่ยราคาก็ยังไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Honda บี อาร์ วี Honda บี อาร์ วี เนี่ยประมาณปี สองพันสิบหก ขึ้นไปนะครับแต่ว่าต้องบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับ มีเป็นบางคันนะจากที่เห็นนะฮะประมาณถ้าเกิดประมาณ สามแสน ปลายๆนะบางคันมีให้เห็นแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบรถสวยๆนะครับกำลังน่าเล่นอะไรประมาณนี้ถ้า บี อาร์ วี นะก็แนะนำอยู่ว่าอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ต้นๆเนี่ยอาจจะได้สวยๆเลยนะครับจะได้ออปชั่นดีๆเลยนะฮะแต่ว่ารถ Honda เนี่ยถ้าพูดถึงว่า Honda นะผมว่าน่าเล่นอยู่แล้วนะครับเรื่องของการขับการขี่เรื่องศูนย์บริการอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้ว บี อาร์ วี เนี่ยรูปร่างหน้าตายังถือว่าใหม่มากๆนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณนะเอารุ่นใหม่ๆสักหน่อยเพิ่มงบขึ้นไปสักนิดนึงถือว่าได้รถดีแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับก็คือ Honda Freed Honda Freed นะฮะอยู่ที่ประมาณปี สองพันแปด นะครับถึงประมาณปี สองพันสิบห้า นะครับ Honda Freed เนี่ยคือรูปร่างหน้าตานะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยดูทันสมัยนะแต่ว่าด้วยอายุอานามของเขานะครับค่อนข้างจะหลายปีแล้วล่ะบางคันนะฮะบางคันเนี่ยต้องใช้คำว่านะครับอาจจะยังแพงกว่า สามแสน ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่า Honda Freed นะผมว่ามองอย่างนี้นะฮะถ้ามองตามปีอ่ะก็ซื้ออยู่ที่ประมาณสัก สามแสน กว่าๆเนี่ยราคาเนี่ยผมว่ายังน่าเล่นอยู่นะครับ มีจุดเด่นนะครับก็คือเปิดประตูทางด้านข้างได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็ถ้าใครที่มีผู้สูงอายุนะครับที่โดยสารไปด้วยนะครับแนะนำเลยนะถือว่าใช้ดีเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Suzuki Ertiga ปี สองพันสิบสาม Suzuki Ertiga นะครับปี สองพันสิบสาม ขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณปี สองพันสิบแปด เนี่ยจริงๆแล้วนะครับก็มีบางคันนะการเลสซิ่งต้องบอกงี้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยเราเรียงว่าอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าๆนะ Ertiga นะครับถ้าเป็นตัวประมาณปี สิบสาม นะครับอยู่ที่ประมาณนะฮะ สามแสน ปลายๆเริ่มมองเห็นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหม่ๆหน่อยเนาะโอ้ราคานี้ก็ยังสูงอยู่นะครับเพราะรถเจ็ดที่นั่งนะเพื่อนสมาชิกต้องเข้าใจนะครับรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยขนาดเป็นแบรนด์หรือรุ่นไม่ค่อยฮิตเนี่ยก็ยังเป็นที่ต้องการตลาดสูงมากนะครับ Ertiga ก็เป็นรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับน่าสนใจนะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ยังถือว่าดูดีนะขับขี่สบายด้วยนะครับ รุ่นถัดมานะครับก็คือ Toyota Innova ปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบหก อ่า กันณ์เรสซิ่งแนะนำเลยนะครับ Toyota Innova ประมาณปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบหก นะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะครับเครื่องเนี่ยถือว่าก็ขนาดใช้ได้เลยนะครับบรรทุกได้เยอะด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าไปได้หลายคนนะแล้วมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับอ่า Innova เนี่ยถือว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยที่ขนาดใหญ่เลยนะและตัวใหม่ล่าสุดของ Innova เนี่ยจริงๆเขาเปรียบเทียบกับรถ พี วี เลยนะฮะคือเขาออกใหม่มากะจะไปสู้กับ มิว เอ็กซ์ เลยว่าอย่างนั้นนะครับ ขนาดความใหญ่เนี่ยถือว่าประมาณนั้นเลยนะฮะถือว่าน่าสนใจนะครับถ้าเกิดราคาซื้อได้ประมาณ สามแสน ปลายๆกันณ์เรสซิ่งแนะนำเลยนะครับ Toyota Fortuner Toyota Fortuner ปี สองพันห้า ถึงปี สองพันแปด อ่า Toyota Fortuner ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น Fortuner ตัวแรกเลยนะครับอ่าซึ่งจริงๆแล้วนะฮะอ่าตัวราคาเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับปีนะต้องบอกว่าโอ้โหปีนี้ ค่อนข้างจะเก่านะฮะคือรถเก่านั่นเองนะครับแต่ว่า Fortuner เนี่ยเห็นว่าเก่าๆอย่างเงี้ยแต่ราคาไม่ธรรมดานะครับราคาค่อนข้างจะสูงแบบสูงมากๆนะครับแต่ว่า Fortuner ข้อดีก็มีนะการขับการขี่เครื่องต่างๆยังถือว่าใช้ได้เลยนะฮะแล้วเป็นแบรนด์ Toyota เนี่ยอะไหล่เนี่ยหาง่ายนะครับซ่อมง่ายดูแลง่ายแล้วก็มีทางด้านของศูนย์บริการเยอะนะครับ Fortuner ก็เลยราคายังสูงอยู่นะฮะอาทีเรามาขยับมาดูที่รุ่นถัดมานะครับคือ Ford Everest ปี สองพันสิบ โฉมประมาณปี สองพันสิบ นะครับ Ford Everest เนี่ยเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกฟังแบบนี้นะครับรถที่เป็นกลุ่ม พี วี เนี่ยก็คือเป็นรถกระบะนี่แหละครับมีพื้นฐานกระบะนะครับแต่เขามาต่อให้มันเป็นเจ็ดที่นั่งนะฮะมันก็เลยมีความพิเศษนะครับรถในกลุ่ม พี วี เนี่ยเป็นรถที่ถึกมากนะครับทนมากแล้วขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยไปได้ทุกที่เลยนะครับราคาก็เลยจะแพงกว่ารถที่เป็นเจ็ดที่นั่งธรรมดานะฮะ Ford Everest เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีประมาณงบ สามแสน กว่าๆนะครับประมาณเนี้ยปี สองพันสิบ เนี่ยหาได้นะครับแต่ว่ารถรุ่นนี้หายากต้องต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าใครที่หาได้นะครับก็แนะนำว่าให้ซื้อได้เหมือนกัน สามแสน กว่าบาท ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Chevrolet Captiva Chevrolet Captiva ประมาณปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะโฉมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นโฉมน่าจะน่าสนใจอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับคือ Captiva เนี่ยต้องเล่าแบบนี้นะฮะแบรนด์ของเชฟเนี่ยเขาไม่ได้มีผลิตและจำหน่ายแล้วนะครับราคารถก็เลยโอ้โหร่วงไปสุดๆเลยนะครับจริงๆแล้วรถด้วยปีนะด้วยปีประมาณเนี้ยเหมือนที่เราเปรียบเทียบเนี่ยรถคนอยู่ที่ประมาณสักสี่แสนกว่านะครับแต่ณปัจจุบันนะ Captiva เนี่ยสองแสนไปปลายอาจจะเห็นแล้วด้วยซ้ำนะครับโอ้โหต้องบอกว่าราคาเนี่ยเร้าใจนะแต่ว่าก็มีหลายคนนะบ่นๆเรื่องของการหาอะไหล่เริ่มยากขึ้นนะครับสำหรับแบรนด์เชฟการ์ซิ่งก็เลยแนะนำมาว่าจะเล่นแบรนด์เชฟนะครับอาจจะหาอะไหล่ล่วงหน้าหรือว่าศึกษาดีๆสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครหาแหล่งซื้ออะไหล่ได้ถือว่าน่าสนใจ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ Isuzu Mu เซเว่น ปี สองพันสิบเอ็ด อ่า Isuzu Mu เซเว่น นะครับอ่าตัวนี้นะฮะจริงๆก็อ่าเป็นคล้ายๆกับตัวกระบะไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับอ่าเป็นพื้นฐานเดียวกันเลยแต่ตัว Mu เซเว่น เนี่ยก็คือต่อที่นั่งออกไปนะครับเป็นเจ็ดที่นั่งรถเนี่ยคือขับดีอยู่แล้วนะฮะเพราะเป็นพื้นฐานกระบะรถในกลุ่ม พี วี เนี่ยการซิ่งย้ำเสมอนะครับว่าขับดีมากนะฮะทนมากถ้าเกิดว่าใครไม่ตินะฮะว่าเก่าสักหน่อยเนี่ยซื้อประมาณ สามแสน กว่าบาทเนี่ยยังคุ้มมากๆอยู่นะครับทางด้านของ Mu เซเว่น เนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับ D-Max นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะฮะรถประมาณ Mu เซเว่น เนี่ยลองขับ D-Max ดูได้เลยนะครับเป็นคล้ายๆกันเลย ทีนี้มาดูรุ่นสุดท้ายนะฮะที่พามาดูวันนี้ก็คือ Chevrolet Trailblazer Chevrolet Trailblazer นะครับปีประมาณโฉมปี สองพันสิบสอง นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับทางด้านของเชฟเนี่ยเป็นคล้ายๆกันกับทางด้านของ Captiva นะครับก็คือเขาเลิกผลิตไปแล้วนะฮะราคาก็เลยร่วงลงมาอย่างที่เห็นนะแต่ณปัจจุบันนะราคาเนี่ยยังแกว่งอยู่นะครับคือถ้าไปเจอแหล่งที่เขาไม่ค่อยเล่นกันอ่ะก็คือราคาถูกนะฮะแต่ไปเจอแหล่งที่เขาเล่นกันอยู่คือ Trailblazer ก็ยังแพงมากๆอยู่นะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยถือว่าดูดีนะครับแต่ว่าเป็นโฉมปี สองพันสิบสอง นะก็จะดูแบบอาจจะดูหายากสักหน่อยนึงนะครับแต่ถ้าใหม่กว่านั้นนะการ์ซิ่งแนะนำว่าให้เล่นใหม่ๆแต่ตัวใหม่กว่านั้นยังแพงอยู่นะฮะต้องบอกอย่างนี้นะว่ารถเจ็ดที่นั่งรถ พี วี เนี่ยแพงทุกยี่ห้อนะขนาดเชฟเนี่ยโอ้โหเลิกผลิตแล้วก็ยังแพงอยู่นะครับสำหรับนี้ก็เป็นตัวราคานะฮะที่การ์ซิ่งอัปเดตให้ให้เพื่อนๆสมาชิกฟังแล้วกันเนาะช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็มีประมาณนี้นะประมาณงบสาม สามแสนกว่าบาทจนถึงประมาณ สี่แสน ต้นๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ